เพื่อให้งานทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะในส่วนของการบริหารราชการสามารถดำเนินได้ค่ะ แล้วเราเองก็เน้นในส่วนของวันที่ 13 นั้นเน้นในเรื่องของให้ เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงนั้นดูแลความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนค่ะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการป้องกันมากกว่านะคะ เพื่อให้ทุกอย่างนั้นสามารถที่จะ พี่น้องประชาชนไม่ติดขัดหรือ ให้มีผลกระทบน้อยที่สุดนะคะ ก็วันนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจนะคะ ก็เราก็พยายามทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราเองเราก็ต้องขอร้องทุกฝ่ายนะคะว่าเราเองเราก็ยืนยันค่ะว่าเราจะดูแลเรื่องของการป้องกัน แล้วก็ด้วยความอดทนอดกลั้นนะคะ แล้วก็ยังยืนยันในส่วนของการดูแลพี่น้องประชาชนโดยปราศจากอาวุธนะคะทั้งนี้ก็คงต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายค่ะว่าเราต้องร่วมมือกันให้ การที่ดูแลบ้านเมืองในส่วนหลังจากนี้ไปโดยเฉพาะวันที่ 13 นั้นผ่านพ้นไปด้วยดี เราก็ไม่อยากให้นำไปสู่เหตุของการปะทะอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยง แล้วก็จริงก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนว่าในเส้นทางหลักๆของก็บางส่วนถ้าจะเกิดการปะทะกันก็ขอความกรุณาในการหลีกเลี่ยงเถอะค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะดูแลอย่างเต็มที่ แต่ก็ต้องเรียนว่าในส่วนต่างๆนั้นเราก็คงจะต้อง มีแนวทางให้กับในเรื่องของการป้องกันนะคะทางนี้ก็ในส่วนของสรส.ก็คงจะชี้แจงเป็นลำดับขั้นต่อไปค่ะนี้คงต้องรอทางสรส.ทำเรื่องมาค่ะ เพราะว่าในเบื้องต้นก็คือฝ่ายที่ในเรื่องของการดูแลเรื่องของความสงบนั้นก็คงจะไปวางในเรื่องของกำลังนะคะ ตามจุดสถานที่ต่างๆค่ะ ก็คงเดี๋ยวรอยอดอีกทีหนึ่ง แต่ในเบื้องต้นเราก็ได้บูรณาการทางด้านของกองทัพทั้ง4ทั้ง3เหล่าทัพ แล้วก็บวกกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยร่วมกันค่ะ ก็เรียนว่าก็ต้องร่วมมือกันนะคะ ก็ต้องช่วยกันก็กรุณานะคะ เพราะว่าเราเองเราก็ไม่อยาก ให้มีการพกอาวุธนะคะ หรือของสิ่งต่างๆ ที่จะไปทำให้เกิดความรุนแรง แล้วก็การกระทบกระทั่งกันก็ขอร้องทุกฝ่ายค่ะนะคะ ในการที่จะช่วยกันในความอดทนอดกลั้นนะคะ แล้วก็ให้เราผ่านพ้นทุกอย่างไปด้วยดีค่ะ เพราะว่าการนำมาซึ่งความรุนแรงนะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงค่ะ เพราะว่าก็จะมีผลกระทบต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เราคงไม่ต้องพูดถึงถ้าเกิดมีเหตุการณ์รุนแรง เราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันก็ขอพี่น้องประชาชนนะคะ เพราะว่าในส่วนของการที่กังวลต่างๆ ไม่ว่าจะข่าวลือต่างๆ ถ้าเรากังวลไปล่วงหน้ามากเกินไป ก็จะทำให้ต่างคนต่างยิ่งมีความ เดือดร้อนกัน แล้วก็มีผลกระทบกระทั่งกัน การโกรธเกลียดกันก็จะมีมากขึ้น ก็ขอความร่วมมือว่าเราก็ต้องพยายามที่จะพูดกัน แล้วก็ถนอมความรู้สึกซึ่งกันและกัน แล้วก็นำไปสู่การที่เราหาทางออกประเทศนะคะ แล้วก็ในเวทีของสภาปฏิรูปนั้นก็คงจะต้องขอให้ทุกภาคส่วนนั้นช่วยกันในการเร่งรัดหาทางออกต่อไปค่ะนะคะ ก็จริงๆก็ต้องเรียนว่าอาจจะมีข่าวลือต่างๆมากมายนะคะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็พยายามที่จะรับฟังข่าวลือต่างๆนั้นด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็ต้องเรียนว่า เชื่อว่าไม่มีใครจะให้มีเจตนาอย่างนั้นหรอกนะคะแล้วก็ในเรื่องของการปฏิวัติไม่ได้มีผลดีเลยนะคะเราก็เห็นแล้วว่าปฏิวัติเกิดขึ้นมาเมื่อก่อนก็ไม่ได้เพื่อให้แก้ปัญหาหลายๆประเทศเกิดความรุนแรงก็ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาการพูดคุยกันการแก้ปัญหาด้วยสันติจะดีกว่านะคะและฉันเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมฉันก็เชื่อว่าผบ.เหล่าทัพก็จะนึกถึงการแก้ปัญหาระยะยาวมากกว่าการที่จะต้อง มาใช้มาตรการอะไรต่างๆนานาที่หลายๆประเทศไม่ยอมรับค่ะ ก็จริงๆแล้วก็จากฟังการยืนยันนะคะการแถลงข่าวของทางเหล่าทัพต่างๆเหล่านี้เราก็เชื่อว่าทุกคนจะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 5 ธันวาคมแล้วก็วันที่ 31 ธันวาคมนั้นว่าทุกคนจะต้องรู้จักหน้าที่แล้วก็รู้จักที่จะ ในการที่จะอยู่กันร่วมกันอย่างสงบและสันติต่อไปอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เราก็ขอร้องค่ะทุกส่วนนะคะในการที่หันหน้าเข้าหากันนะคะเราถึงเวลาแล้วที่เราจะพูดว่าเราหยุดในเรื่องของการทะเลาะกันหยุดเรื่องของความรุนแรงรัฐบาลก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็ทำอย่างไรที่จะให้เกิดความสงบสุขเราก็ยินดีอย่างเต็มที่ค่ะดิฉันคงไม่ไปขอจากความรู้สึกของใครนะคะอันนั้นเป็นความรู้สึกแต่ดิฉันในฐานะที่ดิฉันเชื่อว่าทุกคนจะปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่แล้วก็คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศในระยะยาวมากกว่าการตัดสินใจระยะสั้นในการแก้ปัญหาค่ะวันนี้ก็ต้องเรียนว่าในส่วนของพรรคก็คงทำงานไปส่วนดิฉันเองก็ในฐานะที่เป็นผู้สมัครแต่ขณะนี้เรามีภารกิจที่จะต้องดูแลในฐานะรัฐนายกรัฐมนตรีในเรื่องของความไม่สงบในบ้านเมืองก็คงต้องทำภารกิจนี้ก่อนค่ะก็วันเด็กนะคะก็ได้มอบทางท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านธวัช บุญเฟื่องไปหารือกับผู้ชุมนุมนะคะก็เราเองเราก็อยากจะขอหารือกับผู้ชุมนุมในการขอ เปิดพื้นที่ในการที่จะจัดทำเนียบรัฐบาลให้กับเด็กๆเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะก็เราก็อยากเห็นเด็กๆมาด้วยความรู้สึกที่ดีแล้วก็ปลอดภัยอย่างน้อยก็มีวันสำหรับเด็กๆที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องของ ต่างๆข้อกังวลต่างๆแล้วก็ความปลอดภัยค่ะถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะขอให้เปิดพื้นที่ให้กับเราในการจัดวันเด็กค่ะขอบคุณค่ะ